ไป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  สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง
วันอาทิตย์
มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องไป มันคือบุพันรถบ่บอกเคน
บ่บ่
ไปหาอยู่หากินหาหน่อไม้หาเฮ็ดหยังเด้อมื้อนี้
อาทิตย์
พาพี่น้องมาสามนานี่
วันหยุดที่สดใส
พี่น้องหลายคนยังยังบ่ตื่นตอนนี้เนาะ
วันอาทิตย์นะวันหยุด
แม่นจ้ะ
หลายคน เมื่อกี้ก็สิเอ็ดเวียกนำให้นำนาครับ
อัดน้ำนาเบิ่งเข้าเบิ่งหญ้าเคลียร์หลายๆเรื่องมาเอ็ดคู่มือพี่น้องแต่สมัยเอ็ดแบบว่ามันบ่ได้เต็มมือนะ
ช่วง
มาเอ็ดหลังหลังจากที่เฮาไปหาหน่อไม้
มันจะแล้ว
เอ็ดอยู่เอ็ดกินกินข้าวกินน้ำแล้วช่วงแรงๆ เอ็ดมือละหน่อย
แล้วเวียกเนาะมันจึงมาเอ็ด
เต็มที่มือนี่ ปฏิทิสามนานี่จ้ะ บรรยากาศ
เบิ่งน้ำเบิ่งใน
<coughs> บรรยากาศก็เป็นอึมครึมเนาะ
มันเพิ่มแบบนี้แหละเอ็ดเวียกบ่ฮ้อน
แม่นจ้ะ
ฮ้อนหลายมันฮ้อน
ท้องฟ้าบ้านสติ๊กเมื่อคืนก็ฝนลิน
ฝนลิ้น
แต่บ่แห้งจ้ะเบิ่งจากดินพอดีเย็นสบายนี่ล่ะ
ดีนอนแซ่บ
แม่น
แซ่บ
จ้ะ บรรยากาศยามเช้า กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวมื้อเช้านี้สาวติ๊กกิน ไอ้อ่อมฮวกตั้งแต่เมื่อวานนี้ กินฮอดมื้อนี้อีก บอกเคนผัดกะเพราบ้านเริ่มลงสีแล้วเด้อจ้ะนี่ เริ่มลงสีเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ ยังไฟยังสุขภัณฑ์ห้องน้ำ ระเบียงหน้าบ้านกันยังบ่แล้วจ้ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องหลายคนถามมา บ้านไปถึงไหนแล้วเริ่มทาสีแล้วจ้ะรอบแรก เบิ่งอย่างพ่อใหญ่
ห้องน้ำมา
เบิ่งน้ำนา ฝนบ่ตก แต่ตกเมื่อวานกับบ่แห้ง แต่น้ำก็ยังอยู่
แต่น้ำมันหลายอยู่แล้วแหละ นาเฮาน้ำมันหลายอยู่แล้ว
ข้าวตรงที่เป็นเหลืองๆนี่มันบ่งามเนาะดินเนาะ
อืมมันดิน
โอ้ยสามนาสติ๊กสามเมื่อวานเข่าคือฟูขึ้นบ่เคน <laughs> ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ <laughs> เออ
มันลอยป่องป่องอยู่มันเป็นหิน
มันมันดำบ่ลงเนาะ
ตรงที่มันเหลืองๆมันเป็นหิน
ดินบ่งาม
เดี๋ยวเราบำรุงเอาเดี๋ยวก็ได้อยู่
เนาะเดี๋ยวค่อยบำรุง
หาฝุ่นหาขี้งัวหานู่นหานี่มาใส่เอา
แม่ทองอยู่บอกเอาขี้งัวมาใส่จ้ะให้ที่ว่ามันไอ้นั่นกะ
มันเป็นอย่าง
บ่เป็นอย่างเคี้ยวอยู่
เป็นอยู่สองให้ให้แรกกับให้นี้
เนาะ สามแล้วบอกเคน
แต่อันนี้เป็นหน่อยเดียวนี่
นี่นี่
นิดเดียว
แล้วก็ให้เลขนี่
ให้นี่นิดเดียวเดี๋ยวก็เซาแล้วครับ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยใส่ฝุ่นขี้งัวแม่ว่าถ้ามีขี้งัวค่ะถ้าบ่มีก็อย่างนะ
ปูนขาว
ไอ้ปูนขาวบ่มาโรยโรย บำรุงเพิ่น อ่ะเว้าหลายเสียเวลาเวลา เดี๋ยวเฮาสี ลุยสามนาเลยเนาะบอกเคนเนาะ
เอากล้าก่อนเลยเนาะ
เอาก้าก่อนเดี๋ยวไปถอนก้าถอนก้าคือถอนจากที่เฮาหว่านที่ฮะจ้ะเอาไปดำตรงที่มันบกขึ้นมันบกขึ้นเพราะว่า ฝน ฝนท่วม
มันท่วม
มือแรกเลยหันหว่านเข้าปุ๊บฝนมากลางคืนน้ำขัง เอ๊ะแนวใดก็บ่ออกมันอยู่ร่องกลางทุ่งนาเนาะมันไอเม็ดเข่าเฮามันงอกมันบ่งอกจ้ะมันเน่า
มันก็ใบเหลือง
จักสาวติ๊กก็บ่รู้คือกันเด้อ
ที่เด็กนี่
คือยังบ่เป็นหมาก
เด็กเนี่ยใส่ต้นเพิ่นบ่นี่
ไม่ใช่ดอก
ตายเลย
แบบนี้แหละดินมันบ่งามบ่นี่หาเป็นขี้หินโพด
มา
ขนาดล่าสุดนี่เอามาเอาเป็นซองมาปลูกใหม่ยังบ่ขึ้นเห็นเดี๋ยวบ่กินตายซ้ำเห็นดิเขาปลูกใหม่ตั้งหลายเนาะ
นี่ปลูกใหม่อ้อม
อืม บ่เป็นหมาก
ยังบ่เป็นเนาะ
อืม
ตอนดอกหลายหลายรู้จับ
จ้า สามนาจะแบบนี้
ไป กาอยู่ใน ตัวมันที่ๆอะไรเนาะสติ๊กเนาะ
แม่น
แล้วเราค่อยมาดำใส่เพิ่น ดำคืน เฮ็ด
ถอนทั้งนี้เขาค่อยดำคืน
ดำคืนแล้วเป็นแถวเป็นแนวแถวนี้มันถี่แห้งเนาะ กับบ่ถือว่าถี่แห้งแต่เฮาบ่มีก้าเอาง่ายๆ
แม่นปีหน้าแล้วหวานหวานก้าไว้
เพราะว่า เพราะว่าก้าตัวนี้ก็จะเป็นข้าวก่ำนำเนาะ เป็นข้าวก่ำด้วยต้นเพิ่นเริ่ม
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเลยนี่เป็นสี สีแหล่ๆเห็นไหม
กำกำ
สีกำๆสีแหล่ๆแต่ใบค่ะบ่เป็นเนาะเป็นแค่ต้นต้นกับรวง ข้าวเม็ดข้าวที่เปลี่ยนเป็นสี สีแหล่ ท้องฟ้าก็มืดอึมครึม บรรยากาศสวยๆ
สาวนี้เลยเอ็ดเวียกมันจะง่วน
<laughs> ช่วยกันช่วยกันนิด
มาใส่สติ๊ก
นกกา
อย่าเอาก้นมาชนกันเด้อหัวทิ่มเด้อ
ตุเลย
<laughs> อย่าอ้อ
<laughs>
เพิ่นว่า ตามนาเอาก้าน้ำให้เพิ่นบ่ให้เตะเด้อโบราณเพิ่นถือ บ่คือเอาก้าใน ไอ้ในให้แต่ที่เฮาตกก้าไว้ค่ะ เตะไว้เตะได้เลยนะแต่แบบนี้อย่าเตะเพิ่นว่า ลูบลูบดินออกเอา
โบราณว่าอีกแล้ว
โบราณว่า
โอ้ย
รู้คือกันแต่ว่ามันเป็นหยังมันคือเตะบ่ได้
<laughs> เอาโบราณนี่ บรรยากาศแดดบ่ฮ้อนแบบนี้ ทั่วอยู่
น้องบอกพี่น่าศึกษาวิธีเฮ็ดนาโยนหั่น
โยนเอาเลยบะ
โยนเอาเลยค่ะ
บ่ไวคือสติ๊กเด้อ
ดำกับปิดมือบ่เป็นพี่น้อง มือใหม่มามันลอยขึ้นเต็มน้องบอกเกม
ลอยกระป๋องกระป๋องเด้อ
<laughs> ติ๊กได้ไปซ่อมใหม่อีก หากล้าเนาะ บ่แม่น คือเฮาหว่านกล้าเด้เฮาหว่านข้าวแล้วเฮาเอาไป สามนาซื่อ มาเด้อวันอาทิตย์มื้อนี้ผู้ใดว่างมาซอยสามนาเนี่ยเด้อจ้ะ บ่ให้กินน้ำเด้อ <laughs> ให้บ่ซอยสามบ่ให้กินน้ำเด้อ ข้าวก่ำเด้ ก่ำหรือข้าวเหนียวดำ
ดำ
หนึ่งกิน กระแซบทำขนมหวานกระแซบแต่ส่วนมากนิยมทำขนมหวานเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
เอามากินเพียวๆนี่บ่ค่อยนิยม มันแพงนำ
นึ่ง <laughs> มันแพง นี่เอาไปนึ่งกินก็ต้องผสมเนาะ
ผสมกับข้าวเหนียวเฮาอีก
ผสมกับข้าวเหนียวเฮานี่แหละ
ใช่แล้วมันสิแข็ง
เจ๊
แข็งเกิน
อ้าย กะดิ มาขาย
ลุกใส่กระมองเวลาเอาไปดำมันจะง่ายคัดเอว
อืม ฮะ เอวเลยได้นี่
เจ็บเอวเลย
เอวเลยได้นี่
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินคือพน้องเขาแหละ
ปีหน้าได้หว่านกล้าไว้มุมนึงแหละ
แม่น
ไว้ซ่อม
ไว้ซ่อม ไว้ซ่อมตรงที่มันไม่ขึ้น
บางอย่างเนาะ เราก็ต้องใช้ประสบการณ์คอยสอน
ประสบการณ์
เป็นอย่างก็ประสู้ประสบการณ์เด้อสอนเฮานี่ อ่า
โอ้ยอย่างคือห้องอากๆอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ฮะ
หัวซัก
เจ็บเอว
จะแอล
เข้าใจเลยโมเมนต์คนเจ็บเอวเวลาเขาก้มเนี่ยค่ะ เจ็บอีหลีเด้อ
เจ็บ
ติ๊กมาแปลงจ้ะเพราะว่ามันบ่เท่ากัน เราต้องกระเทาะให้มันเท่ากันเวลาดำจะหน่อยสิฮักโคก้า ฮะเดี๋ยว พาพี่น้องไปสามนาเนาะบอกเคนแบบนี้เนาะ
แม่น
ตั้งก้น
ไอ้ปิง
จักมุดนะ เอาเอาเตะอีหยังสมอง
สวัสดีชาวนา
อ้ายเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยฮั่นเมื่อยน้ำลึก
น้ำลึกน้ำลึกขนาดเมื่อไรเป็นออกเนาะมุมนี้เป็น ลึกน้ำแหละ
แม่นจ้ะปีที่แล้วพาพี่น้องมาเอาปลามุมนี่แหละ
มันไปเป็นล้อรถน้ำล้อไหนก็เปิดดู เงี้ยว อ่า
ขึ้นพนาก่อน อึ๊บอึ๊บ ไป เพื่อจะได้เข้าเนาะมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ว้าย บาดขายนะ มันก็ถึกแท้
พักเที่ยงแล้วจ้ะจักเที่ยงหรือบ่ายบ่รู้เวลาบ่รู้เวลาเลยตอนนี้
รู้เวลาเลย
ฮู้แต่ว่าสิพักเที่ยงแล้ว มันอาจสิบ่ายแล้วก็ได้
หกโมงเช้า
บ่เคนสติ๊กบ่รู้เวลาเลย
เปิดเบิด เจ็บปมือ
ยันลงขี้หินเนาะ
เงี้ยลง บัดเฮาบัดหน้าเฮาเฮาสามเนาะมันดินมันแน่นแล้วอ่ะ
สำรวจตัวเองดูบ่ดิดเดียดดาดดาดบ่
บ่เหมือน มันมีดอกนาเราหน้าบ้านเรา
นี่จ้ะ ช่วงช่วงเย็นสิมาลกก้าแต่ก็จะเอาช่วงนี้นี่นี่ ที่ว่างๆนี่
ให้เล็กให้น้อยเฮาสามมันแล้วยังแต่ให้ใหญ่นี่แหละ
ฟาดลูกชายเพิ่นให้แห้ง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 
เดี๋ยวนะ
คันนามบอกเคนก็ใช้ระบบนี่จากคู่มือนี่ หาผ้าใบมา ไอ้กั้นแบบนี้เลยให้มันไหลผ่านผ้าใบเลยเนาะบอกเคนเนาะ คันนาจะได้อันนี้บ่ขาด
เราจะได้บ่ขาด
จ้ะ อ่ะบอกเคนลาพี่น้องแหละเดี๋ยวเราไปหา
หาอะไรกินก่อน
แนวอยู่แนวกินก่อนพักเที่ยงก่อน
เมื่อนี้แหละไม่ได้มีอย่างเลยมีแต่พาพี่น้องเฮ็ดเวียก ลงนา
เดี๋ยวพี่น้องสิถามหาถ้าบ่ลงคลิปกะ
แมน
ก็เลยว่าเออมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาสามนานี่แหละ
ไปทางไหนเนาะพี่น้องที่ถามหานี่แหละพี่น้องที่เห็นเฮ็ดนาแต่ละมื้อเฮ็ดช่วงตอนเย็นครับ
ได้มันมือเหรอแจ
มื้อละนิดละหน่อยแต่มื้อนี้เออวันอาทิตย์น้ำแหละพี่น้องอาจสิไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวทางไหน
แม่น
ก็เลยใช้เวลานี้ ดำนา แล้วก็ เมื่อตัวบัดนี้เนาะ
เมื่อลาพี่น้องเลยจ้าจังหวะหิวเข่าเลยแหม่
<laughs> มีคนหิวข้าวอยู่นะจักหน่อยก็ <laughs> ถึกบักจกแล้วเนาะ เอาครับคลิปนี้
หงายท้องลงน้ำมาบุ โดดสองตีนหูเด้อ
หิวข้าวแห้งเด้นะ
เฮ้ยกล่องเขาน้อยค่ะแม่เคยได้ยินบอกไป
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บางเทื่อกระโยกกันเด้อพี่น้องอย่าจริงจังเด้อ
นี่แหละ สองคนคอยไปหยอกแน่
ชิยูบอกเคนจับมุดน้ำนี่พี่น้องหาบ่เจอมางมเอาเด้อในน้ำนี่เด้อ
หยอกกันได้ให้กันได้ตามภาษาละไปลุย
กลับบ้าน
กลับบ้านนั่นแหละลุย
ไปกินข้าว
ลุยเข้าบัดนี้